ถอดหมวกถอดหมวก นี่มาแล้วเขานะคะ ลองว่าเหมือนเขาไหมคะเอาถอดหน้า ถอดหน้าลองว่าเหมือนเขาไหมคะ นี่หัวล้านเลยค่ะ โอ้ลองนี่มันเป็นเรื่องจริงแล้วใครจะเอารูปทุเรศมาติดหน้าแล้วบางร้านเขาทำเห็นหน้าจากผมอะรูปเขาไม่สวยอะ
การถ่ายนี่ทำที่สำนักงานเขตทำที่สำนักงานเขต
หนูแค่ว่าขอรับฟังก่อนหน้านะคะหนูบอกกับผอ.ก่อนที่รองจะลงหนูบอกกับผอ.ว่าผอ.ให้เวลาหนูหน่อยหนูขอคุยนอกรอบถามฝ่ายเลยหนู ไม่ใช่หนูคุยกับผอ.ว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม
ไหนคนไหนหัวหน้าใหญ่นะ
นี่ค่ะหัวหน้าใหญ่คุณยาดา
ได้ยินชื่อมานานพอดีผมเจ็บคอเลย
FC ตัวยง
อยู่ตรงไหนขายอยู่ไหนเนี่ย
ขายที่ถนนข้าวสาร
ตรงไหนอ่ะ
หัวถนนแล้ว
ขายอะไรนะ
ขายอาหารตามสั่งและน้ำปั่น
อ๋อขายดีไหม
ดีค่ะ
โอเค
ดีช่วงนี้ดีแต่ว่าหลังสงกรานต์ไปแล้วไม่ดีมันเป็นประจำของทุกปี
มันก็ low season
แล้วร้อนปีนี้ร้อนมาก
โอเค
ก็จะเป็นกลางคืนสิ่งที่หนูมาพบท่านก็ มันมีข่าวทำให้ชมรมเสียหายชมรมหนูตั้ง15 ปี หนูติดต่องานวิชาการหลายๆทุกอาจารย์รู้หมดหนูให้เผยแพร่ ในสาธารณประโยชน์หนูทำทุกอย่างให้ผู้ค้าดำรงอยู่ได้แต่ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่เทศกิจ นะคะโดยหนูก็ทราบมาว่า backup เป็นนักการเมืองท้องถิ่น อันนี้เรียกผอ.มายืนยันได้ค่ะเพราะมีการเถียงกันต่อหน้า หนูก็อยากให้ผอ.เขตมาอยู่จริงๆแล้วอ่ะ หลักฐานต่างๆอ่ะหนูมีมาแต่ว่าหนูศรัทธาท่าน
ครับ
หนูศรัทธารองจักรพันธ์แต่ว่าเมื่อกี้รองก็ชี้แจงก็คลายกันระดับหนึ่งไปละเพราะว่าเกิดจากการเข้าใจผิดกัน แต่หนูก็ไม่ได้อยากให้เล่นหนูโดนทำมา3 เดือนเต็มหนูศรัทธาฝ่าย เพราะว่าฝ่ายเขาโดนตั้งแต่ตอนรองสกลทีตอนนั้นทีหนึ่งแล้ว
ครับ
หนูก็เลยว่าเอาหลักฐานทุกอย่างเนี่ย มาเพื่อจะให้ผู้ว่าดูคนเดียวแล้วให้เป็นดุลพินิจของผู้ว่าในการจะเผยแพร่ต่อสื่อหรือไม่
ครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่องอาชีพไปเรียกเก็บเงินเลยเหรอ
เรื่องหมดทุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
หนู ข่าวคือข่าวแล้วเรื่องตามคำร้องที่หนูเขียนไปในจดหมาย เพราะฉะนั้นเนี่ย สื่อที่ไปตีข่าวเอาคลิปนัก เทศกิจเอาคลิปหนูทะเลาะวิวาทหนูเป็นคณะกรรมการจัดระเบียบหนูแจ้งผู้ค้าคนนั้นว่า เนื่องจากว่ารองต่อเขาอ้างว่า แผงลอยล้ำจนเกินไปหลังจากที่มีข่าวว่าประชาชนเข้าไม่ได้หนูก็ตอบ
ใครนะ
รองผบชนที่วันที่มันแบบคนล้นมากๆแล้วเหมือนอีแตวอนแล้วเสร็จท่านก็ให้ข่าวพอให้ข่าวมาปุ๊บโทษแผงลอยหนูก็มีหน้าที่จะต้องปกป้องตัวเองว่าไปดูกล้องวงจรปิดนะคะว่ามันเกิดจากหนูหรือมันเกิดจากการที่สำนักงานเขตก็ดีหรือตำรวจก็ดีอำนวยความสะดวกเหล็ก กั้นร้านแผงเหล็กกั้นพอหนูพูดไปอย่างนี้ปุ๊บบ่ายเขามาเอาออกหมดเลย มันก็เลยโฟให้คนเนี่ยคือถ้าเกิดว่าคนไม่เข้าบริการร้านนั้นไม่สามารถเดินเข้าไปดังนั้นที่เหล็กอ่ะกั้นอยู่ในพื้นที่ของจุดผ่อนผันที่กรุงเทพมหานครกำหนดมันควรจะแบ่งสเปซเพราะทุกวันนี้พวกหนูอยู่กลางถนนแล้ว
อ่า
แต่การจัดระเบียบรวมทั้งเรื่องการจัดระเบียบผู้ค้าหนู10 กว่าราย
เอ๊ะช่วงสงกรานต์เราจะขายเหรอ
ขายค่ะ
อ๋อตรงกลางมันเห็นคนเขาเดินกันไหมเหรอ
หนูคือมีผู้ค้าขายอยู่ประมาณ 30% ที่มีรายชื่อ
อ่า
ท่านอย่าลืมว่าเราถูกโควิดมานาน
ครับ
แล้วก็เราก็จะต้องทำทุกวิถีทางที่ให้มันมีรายได้ แล้วชมรมหนูไม่เคยหาผลประโยชน์ไม่ว่าสมาคมกี่สมาคมจะจัดงานจัดอีเวนต์อะไรหนูช่วยฟรีไม่คิดเงินไม่คิดค่าใช้จ่ายคุณจะไปแบ่งผลประโยชน์อะไรเรื่องของคุณ
มีกี่คนเนี่ยสมาคมชมรมเรามีกี่คน
ชมรมหนูมี
อ๋อรวมไปถึงไกลสีด้วยไหมแถวนู้นไหมอ๋อเฉพาะกับข้าวสารเหรอ
135 ราย ไม่เกี่ยวค่ะแต่ว่าไกรศรีกับผู้นำไกรศรีอ่ะทำงานร่วมกันหนูอีกหัวหนึ่งคือหนูเป็น
อ่า
ประธานชมรมผู้ค้าแผงลอยกรุงเทพมหานครแต่หนูอ่ะทำงานทางวิชาการอาจารย์นฤมลอาจารย์แดงอาจารย์ต่ออะไรรู้จักหนูหมดเลย
เดินแดงเหรอครับ โอเคแล้วจะให้อะไรผมนะเอกสาร
หนูขอให้ดูเป็นวิดีโอเลยได้ไหมคะ
ได้ได้
เอากล้องมาหนูขอเข้าไปข้างใน
อ่ะวันนี้ไปเดี๋ยวผมมีประชุมต่อเร็วนะ
ไม่ห
ได้ได้ไปไปไป
นูขอนอกรอบก็ได้ค่ะ ถ้าหนูไม่รบกวนกัน